Arma สาม DKS Altis Life Thailand กับการรับหน้าที่เป็น medic เร็วๆนี้ ในโรงภาพยนตร์ทุย อะไรกันเนี่ย อะไรครับ
ไม่เขาห้ามห้ามใช้รถฆ่าคนรถฆ่าคนนี่แบน
เกิดอะไรขึ้นครับ
ห้ามห้ามฆ่าคนโดยการใช้รถ มันห้าม
อย่าอย่าไม่เอาอย่าเกรียนอย่าเกรียน ตั้งแต่ในเซฟนะพวกนายอ่ะ ไม่เอาไม่เอา
เออเห็นไหมดราม่าเลยหมอดราม่าครับงานนี้ดราม่า
เออ หมออ่ะ หมออ่ะ ไม่ใช่ว่าคนอ่ะ มีแค่ในเซฟอย่างเดียวเข้าใจไหม
ทำผิดมา
คนนอกเซฟก็มี
มาเนี่ย
เขาที่เขาเขาคนที่เขาตายอ่ะ แล้วเขาอยากได้หมอไปชุบก็มี แล้วจะให้หมอเสียเวลาอยู่ตรงนี้เหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวด่าถึงพ่อเลย เออ จบไหม
จบจบจบ